โอ้โหจังหวะนี้ ถือว่าแก้ไข ได้สวยเลยฮะ เปิดไม่ดีแล้วครับแต่ตามมาเนี่ยครับจิ้มข้ามหัวเลย สองต่อหกครับ ลูกนี้เสิร์ฟตัดเบาๆสั้นๆครับโอ้โห ถือเป็นลูกที่ หาทางรับมือยากมากครับ กลับมาตรงนี้แต้มหกต่อสามตักหลังเท้าต้องเล่นเองแล้วก็ ออกหรือดีครับลูกนี้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับเล่นจังหวะสอง โอ้ไม่เห็นครับ รอดูตั้งนานไม่เห็นครับสรุป ลูกนี้เสิร์ฟโอ้โห สุดยอดจริงๆครับ นี่นะครับจ่ายซ้ายทีขวาทีหยอดที หลากหลายเหลือเกิน เจ็ดต่อสี่เสิร์ฟเข้าช่องมาปิมเปิดแต่ครับมีให้เห็นเหมือนกันครับ โอ้โห เนี่ยแหละครับเราได้ดูเกมกดดันกดดันมาดูว่าปิมพาจะเอาคืนยังไงครับ ลูกนี้วัดแรงไปที่หน้าขวาออกครับ ต้องขอเวลานอกเพื่อปรับจูนจังหวะกันอีกสักครั้งครับ ต้องบอกว่าถึงตรงนี้เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับแต้ม รามคำแหงตามหลังอยู่ถึงห้าคะแนนครับสี่ต่อเก้า น้องฟ้ามอทนเตะหรือยังครับเตะกำลังจะลงสนามครับในสนามข้างๆนะฮะ ห้าเก้าลูกนี้เสิร์ฟสั้นๆตกพื้นไปแล้วครับ กลับมาเป็นเกมเสิร์ฟของมศวแต้ม เก้าต่อหกครับ ขออภัย ตักขึ้นมา ล้นข้ามไปแล้วก็ซันแบ็กลอดบล็อกเลยครับ โอ้โหต้องบอกว่าเกมเสิร์ฟของทางฝั่งมศวเล่นงาม รามคำแหงได้อย่างต่อเนื่องครับลูกสั้น ทีมสองของมศวนะครับตัวทำก็คือ โอ้โหตัวหนังสืออ่านไม่ออกเลยครับขออภัยด้วยตัวชงนี่สรัญญาครับ ตัวเสิร์ฟนี่ชยานันท์ครับ นี่หยอดมารับหนึ่งจังหวะสัน แม็กท่วมเลยครับ สูงยาวเข่าดีเหลือเกินหน่วยก้านดีมากครับตัวเตะหมายเลขสิบสอง นี่นะครับนอกจากจะมีภาพช้าแล้วก็แถมภาพค้างให้ด้วยไปเลย สิบต่อเจ็ดโอ้โหเปิดไม่ดีแล้วแก้ไขข้ามไป โอ้โห โอ้โห จังหวะนี้ต้องบอกว่าดวงทั้งสองทีมนะครับนี่ ปิมประภาแก้ไขลูกนี้นะครับพลิกตะข่ายเหมือนจะได้แต้มอยู่แล้วเชียวครับ กลับกลายเป็นว่าโดนหัวเข่ากระเด้งข้ามมาเป็นแต้มของมศวครับ เจ็ดสิบเอ็ดครับ ลูกนี้ตัดสั้นๆมาเรียบร้อยครับโอ้โห ถ้าเอาลูกสั้นของปิมพาไม่ได้ก็ ยากแล้วครับวันนี้ต้องแก้เกมกัน นะครับอาจจะเดินมาหลอกสักครึ่งก้าวก็ได้ครับเราค่อยถอยนะฮะ สำหรับคู่หน้าของมศว นี่แหละครับ เก้าต่อสิบเอ็ด ปิมอีกครั้งหนึ่งครับเหมือน ดูภาพช้าเหมือนฉายซ้ำครับ กลับไปเป็นเกมเสิร์ฟของมศวตอนนี้ นำอยู่แค่หนึ่งคะแนน สิบเอ็ดต่อสิบวัดมาต้องลากเล่นเองซันแบ็กยังไงโอ้โหโดนบล็อกแล้วครับ ต้องถือว่าทำได้ดีทั้งสองทีมครับสำหรับผู้เล่นแบ็กหลังนะฮะ ผู้เล่นหมายเลขสองของมศวก็ไม่ธรรมดาครับมีลูกเสิร์ฟที่แจกจ่ายซ้ายขวามีลูกหยอดอีกด้วยนะฮะ ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียว อีกครั้งหนึ่งที่เสิร์ฟตรงนี้ กรรมการบอกเป็นลูกออกครับมาดูช้าๆกันอีกครั้งว่า ออกหรือดี โอ้โหออกไปเยอะเลยครับ เสิร์ฟลูกสุดท้ายหยอดมา ได้ขึ้นโอ้โหยกหล่นไปแล้วตีหัวโอ้ ถือว่ายืนอยู่ถูกที่ถูกเวลาครับปิมประภา มงมาโดนศีรษะพอดี ทำให้กลับมาเสิร์ฟตรงนี้แต้มสิบสองเท่าครับต่างกันเหลือเกินครับแต้มสิบสามต่อสิบเอ็ดกับสิบสองเท่ามาดูว่าปิมจะฉีกหนีได้หรือไม่โยนมาลูกนี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับเหมือนฉายซ้ำยังไงอย่างนั้นครับ นี่ฮะ ไม่รู้จะระวังยังไงครับลูกแบบนี้ ทางมศวต้องขอเวลานอกนะครับเพื่อปรับแก้เกมกันก่อน ก็มาอ่านคอมเมนต์กันก่อนนะครับ ตัวชงมอรามตื่นสนามหรือเปล่าออกตัวช้าเกินต้องชื่นชมตัวเสิร์ฟของมศวครับแจกจ่ายลูกเสิร์ฟได้ดีเหลือเกินครับ สั้นยาวสั้นยาว สิบสามต่อสิบสองครับเสิร์ฟลูกที่สองในชุดนี้ของรามคำแหง ลูกนี้ ตักหลังเท้าล้นข้ามมาได้ขึ้นเตะสันแบ็กโอ้โห นี่ครับจังหวะขึ้นทำ สิบสี่ต่อสิบสองปริมประภาเสิร์ฟลูกที่สามแล้วก็เหมือนเดิมครับ พอลูกยาว จับทางได้ก็โดนลูกสั้นอย่างต่อเนื่องนะ สิบสองสิบหกยอดอีกครั้งหนึ่งโอ้โหปริมก้าวยาวเหลือเกินลูกนี้เตะไกลๆไม่ใช่ปัญหาครับ เรียบร้อย ลูกนี้เลือกเสิร์ฟซ้ายสุดเลย ลูกนี้กรรมการบอกออกนะครับเรามาดูช้าๆกันอีกครั้งว่า ออกไหมออกครับ สิบแปด สิบสองไปแล้วครับเสิร์ฟสองชุด หนีห่างเลยแล้วก็โอ้โหลูกนี้ตักซ้ายสวย ได้ขึ้นเตะ แต่ยังมาโดนบล็อกอีกครับโอ้โห นี่ครับเตะก็ดีครับบล็อกก็ใหญ่ครับ โยน ลูกนี้เสิร์ฟขวาสุดเลยครับ หลากหลายเหลือเกินครับตัวเสิร์ฟหมายเลขสองของรามคำแหงครับ ที่เพิ่งเข้าไปเก็บตัวในแคมป์ทีมชาติไทยครับปิมพาแก้วคำใส ลูกนี้ตัดมารับได้อยู่ยกได้ซ้ายได้ขึ้นเตะ ลอดบล็อกโดนเกี่ยวไหมตามมาไม่ทันแล้ว ยังยื้ออยู่ครับ ตามมาห่างๆนะตอนนี้มศว ลูกนี้ได้ขึ้นเตะเกมแล้วก็โดนบล็อกครับโอ้โห จะเกมก็ไม่เกมแต่โชคร้ายแต้มมันห่างไปหน่อยครับ ไม่งั้นมันเลยครับจังหวะนี้ สิบสี่ยี่สิบ โอ้ ลดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเก็บตกได้หรือไม่สั่นแบ็คลูกนี้โอ้โห ปิดเกมด้วยตัวเองเลยครับถือว่าสู้ได้ดีแล้วในเซตแรกทางฝั่งมศวครับ สรุปผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่งครับก็เป็นรามคำแหงก็ชนะไปก่อนครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ครับเป็นเกมที่ ถือว่าค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวก็มาลุ้นกันในเซตที่สองครับว่าทางมศว จะแก้เกมกับลูกเสิร์ฟของปีประภาได้หรือไม่ครับโดนไปสองชุดหายเลย แก้ไขแล้วนะครับมัวแต่ดูเกมแล้วก็ <laughs> กดภาพช้าไปด้วยฮะ มีการผิดพลาดเล็กน้อย กลับมาชมในเซตที่สองลูกนี้หยอดเลย ยกมาไกลๆโอ้โห ตะกร้อน่าจะออกไปแล้วนะครับแต่ว่าผู้เล่นแบ็คหลังของมศวหลบไม่ทันฮะ ศูนย์หนึ่งหยอดอีกครั้งสนิทเหลือเกินต้องยกเองครับพี่บาแล้วก็ลากซันแบ็กเลยครับน้องปิมไม่ธรรมดาครับ นี่ฮะมาชมจังหวะนี้กันครับเสิร์ฟเนี่ย ดีแล้วครับถึงกับต้องงัดออกไปให้แบ็กชงแล้วก็ชงไม่ดีครับต้องลากซันแบ็กเองครับ ศูนย์ว้าว สามต่อศูนย์ครับล็อกเต็มเลยในชุดแรกรามคำแหงลูกนี้ แล้วก็โอ้โหแบบนี้ เบอร์สิบสองมอรามชื่ออะไรครับ เบอร์สิบสองมอรามนะฮะ นัด โอ้โห ตัวหนังสือถือว่าอ่านยากเลยทีเดียว
เบอร์สิบสอง
นัทลิตาหรือเปล่าครับนัทลิตา
นักกิตตานาคสิงห์
นักกิตานาคสิงห์ครับลูกนี้เสิร์ฟมามัวจะอ่านชื่ออยู่สันแม็กโดนเกี่ยวไหมโอ้โหเป็นแต้มของมศว สองต่อสี่ครับเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้าม สองต่อห้าลูกนี้เสิร์ฟดีครับโอ้โห เปลี่ยนจังหวะครับเหมือนจะเล่นสั้นแต่เป็นจังหวะ ที่แบบว่าเหมือนจะใช้ฝ่าเท้า ปัดปัดไปครับ นั่นแหละครับเหมือนหลอกด้วยไม่ธรรมดา สามต่อห้าเสิร์ฟลูกนี้หยอดสั้น ได้ไหมต้องแก้ไขข้ามมารับหนึ่งยกสองสั่นแบ็ค โอ้ นี่แหละครับจังหวะเก็บตก น่าเสียดายครับจังหวะนี้น่าเสียดายจริง หกต่อสาม เสิร์ฟสั้นๆมาลากเล่นเองต้องแก้ไขข้ามไปครับ ลูกนี้จอจอแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ นี่ฮะ รับหนึ่งยกสองแล้วก็
ใจทำไม่ถูก
สั่นแบ็คนะครับตามสูตรสำเร็จเลย เจ็ดต่อสามครับ เสิร์ฟลูกนี้ โอ้โห ตัดลงขาเฉือนลงขาถือว่าสุดจริงฮะ ขนาดคนบรรยายยังท้อนะครับแค่มองลูกเสิร์ฟนะครับว่าหมดสิทธิ์รับจริงๆ แต่ต้องสู้กันต่อไปครับการแข่งขัน ยังไม่จบ แปดต่อสามโอ้โหพอจะระวังลูกสั้นหน่อยก็โดนลูกยาวไปอีกครับ จับ พอแต้มตามหลังเยอะๆก็กดดันแล้วครับมศวเนี่ยส่วนใหญ่น่าจะมาจาก นครปฐมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับนักกีฬา มาจากหลายๆที่นะครับ
คนดีเป็น เอฟ ซี คนดีดีชอบดีดีสปอร์ตเป็น เอฟ ซี
ทีมแรกใครชนะทีมแรกเป็นรามคำแหงชนะนะครับ เอาละครับหมดเวลานอกมาลุ้นกันต่อใน ช่วงกลางเกม สามต่อสิบครับ ลูกนี้เลือกหยอดแล้วก็เปิดเป๊หน่อยยกด้วยซ้ายแก้ไขข้ามมาได้ขึ้นทำโอ้โห ใครขึ้นเตะครับลูกนี้จังหวะสุดท้ายนั่นแหละครับ สับสนกันมาหน่อยเป็นแต้มของมศว สี่ต่อสิบ ลูกนี้เปลี่ยนจังหวะเสิร์ฟยาวไปที่หน้าซ้ายได้ขึ้นเตะแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ สิบเอ็ดต่อสี่ครับ โอ้โหลูกนี้ เสิร์ฟยาว เนี่ยฮะ โค้งลงหลังสวยงามจริง สิบสองต่อสี่ เสิร์ฟมาลูกนี้ก็เรียบร้อยอีกครั้งครับ ห้าต่อสิบสามวัดแรงลูกนี้ไม่ข้ามครับ แต้มมันหลังมันเอ้ยแต้มตามหลังมันจำกัดนะครับวิธีการเล่น กดดันด้วยนะครับ
ไปตะกร้อ เขาเตะห้าโมง เนี่ย
ห้าต่อสิบสี่ครับขออภัย ยกขึ้นมาลูกนี้สั่นแบ็ค โอ้หน่วยก้านดีแล้วก็หาจังหวะเตะดีด้วยนะครับตัวเตะหมายเลขสิบสองของ
นิดเดียวนิดเดียว
รามคำแหง
ไม่ช่วยป้องกันเลยอ่ะ
ลูกนี้อยู่ไหมไม่ได้แล้วครับ หนีไปอีกหนึ่งคะแนน สิบหกต่อห้าปิมประภา เสิร์ฟมาที่หน้าซ้ายลูกนี้เป็นแต้มอีกครั้งหนึ่ง เสิร์ฟซ้ายสุดลูกนี้ เนี่ยจังหวะเสิร์ฟซ้ายสุดหมดสิทธิ์รับแล้วครับ ตัดมารับด้วยซ้ายโยกสันแม็กโอ้โหยังได้ขึ้นทำสวยๆครับ มาดูลูกเตะของทางด้านมศวกันบ้าง หกต่อสิบแปดหยอดไปโอ้ยลูกเสิร์ฟ ถือว่าทำงานได้เรื่อยๆครับลูกหยอด เจ็ดโอ้โหขึ้นแท่นไปแล้วครับ อีกแต้มเดียวเกมครับ จะเป็นเกมเสิร์ฟของทางฝั่งรามคำแหง แล้วก็เรียบร้อยเลยครับจังหวะปิดเซตของปิประภาแก้วคำใสครับ สรุปผลการแข่งขันรามคำแหงเอาชนะ ในทีมที่สองนะครับสองต่อศูนย์เซตครับ ว่าสู้กันได้อย่างยอดเยี่ยมครับเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมครับ เป็นรามคำแหงเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ นะครับที่สำคัญอย่าลืมติดตามไว้ด้วยครับเพจ ยูตะกร้อ นะครับเพราะท่านจะไม่พลาด ทุกข่าวสารในวงการตะกร้อนั่นเองนะครับ วันนี้เรามีถ่ายกันอีกคู่หนึ่งในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับเป็นประเภททีมชายครับม.กรุงเทพธนบุรีพบกับม.ปทุมธานีครับห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงครับแล้วพบกันใหม่ในคู่ต่อไปครับสวัสดีครับ